สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับพวกเรา Tree MMM แล้วก็แคคตัสในสวนเล็กๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการแนะนำแคคตัสลำดับที่ สิบหก ในสวนของพวกเรานะครับ คือเจ้าต้นมาตูกาน่า มาดิโซนิโอรัมนะครับ ซึ่งเรียกกันสั้นๆว่ามาตูกาน่านั่นเองนะครับ สำหรับเจ้ามาตูกาน่านะครับในการถ่ายทั้งหมดทั้งคลิปเนี่ยเป็นต้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ผมรับมาเลี้ยงเขาตั้งแต่ เมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับ จนพัฒนาการ สุดท้ายนี่กลายเป็นไม้ลำนะครับ จริงๆแล้วมาตูกาน่าเนี่ยนะครับ ลักษณะต้นเนี่ยจะเป็นหัวนะครับ เป็นไม้ หัวกลมนะครับ ผิวสีเขียวนะครับ คล้ายยิมโน หรือว่าแอสโตไฟตัมนะครับ แต่เมื่อพอโตขึ้นก็จะมีหนาม อยู่รอบๆหัวนะครับ แล้วก็ดอกเนี่ยก็จะออกที่กึ่งกลางของตัวยอดนั่นเองนะครับ สำหรับการรดน้ำนะครับ เจ้ามาตูกาน่าเนี่ยนะครับ รดน้ำ เมื่อดินแห้งทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วัน นะครับ เหมือนกับ กระบองเพชรอื่นๆทั่วๆไปนะครับ ที่ต้องระวังก็คือว่าอย่าให้น้ำแฉะชุ่มจนเกินไป แล้วก็อย่ารดน้ำในตอน สายๆที่น้ำยังคงอยู่ใน กระถางแล้วโดนแดดจนเจอกับความร้อนนะครับ แสงแดดนะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบแดดนะครับ ให้แดดคล้ายๆกับแอสโตไฟตัมเลยก็ราวๆ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ โดยต้องเป็นแดดที่พรางแสงนะครับ โดยให้แดดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อกันผิวเขาเสียนะครับ ส่วนดินที่ใช้ปลูกนะครับ ก็เป็นดินแคคตัสที่ผสมตามสูตรของแต่ละท่านเลยนะครับ ให้โปร่งแล้วก็ระบาย น้ำได้ดีนะครับ ปุ๋ยก็ทุกๆ สาม ถึงสี่ เดือนนะครับ เป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับ สูตรเสมอนะครับ ดอกของเขานะครับก็จะออกมาจากตรงหัวนะครับ จะเห็นเป็นตุ่มนะครับ ดอกของเจ้ามาตูกาน่าเนี่ยก็จะเป็นดอกสีแดงนะครับ เริ่มมีดอกเมื่ออายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ดอกของเขาเนี่ยก้านจะค่อนข้างยาวมากนะครับ ยาวประมาณ สัก เกือบเกือบสิบเซนนะครับ แล้วก็บาน ตรงปลายนะครับ ซึ่ง จะบานอยู่แค่วันเดียวนะครับ จะบานตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะฮะ การผสมพันธุ์หรือขยายพันธุ์เนี่ยสามารถผสมเกสรข้ามต้นข้ามสายพันธุ์ได้นะครับ ผสมไปโลบิเวียได้ ผสมไปไม้ลำอื่นๆได้ แต่ผมก็ไม่ได้ทดลองดูนะครับ ก็หวังว่าจะมีโอกาสในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์แบบข้ามสายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราต่อไปครับ ขอบคุณครับ